ไลฟ์สิบห้านาทีแต่ว่ายังไม่ได้พูดต่อ
เออ
เออยังไม่ได้พูด
ก็มาขอบคุณนะครับ อะไรแล้วคุณไลฟ์ ไอ จีทำไมอ่ะ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยฮะ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมลายแย่งกันอ่ะโลก
เออ
คุณรู้ได้ไงครับ
เขาแบบไม่ยอมเลยนะคนคนนี้
คนแรก
เออ เพื่ออะไรอ่ะ
อะไรครับ
โอ๊ย
ทีมปุยฝ้ายเหรอ
เสื้อโค้ท เสื้อโค้ทยาวไปปะ
ผมไม่ได้ไลฟ์ TikTok เลยนะ
ไม่แล้วคุณจะไลฟ์ทำไมไอ้
เอ้าผมอยากไลฟ์ไม่ได้หรือไง
ก็คุณเห็นผมไลฟ์ไงผม
เอาเออผมเห็นคุณไลฟ์ผมก็เลยอยากไลฟ์บ้างไง ผมไลฟ์บ้างไม่ได้เหรอ
ปวดหัววะ
ปวดหัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ hello hello
ผมบอกเขาไปตั้งแต่แรกแล้วเว้ยผมจะมาไลฟ์ตอนสองทุ่ม
อ๋อเหรอ
บอกไว้ตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
พี่ไม่บอกผมอะ
เอ้าก็คุณพูดอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้รู้ผมก็เลยไลฟ์ทำไมให้ผมไลฟ์ด้วยไม่ได้เหรอ ทุกคนครับพี่
ก็ไลฟ์กับผมดิ
ผมไลฟ์กับพี่โบนัสไม่ได้นะครับเขาแบบไม่ยอมให้ผมไลฟ์
อย่าตีกันลูก
โหไม่ยอมให้ผมไลฟ์อะไรคุณกดไลฟ์แล้วเนี่ย
เนี่ยก็คุณไม่ให้ผมเนี่ย <laughs> เอางอนงอนงอนทุกคนผมไปก่อนนะครับผมปิดไลฟ์ก่อนนะ
แล้วทำไมไม่ได้เลย
ไปไลฟ์ด้วยกันเลยได้ได้ได้
อย่าหาเรื่องเนาะ อย่าหาเรื่องเนาะ มาอยู่ตรงนี้แหละเห็นกูทั้งสองอ่ะ
ไปพี่แบ๊กสวัสดีคุณผู้ชมไปก่อน
เช็คกล้องก่อน
เห็นทุกคนเนาะโอเค ผมผมมาไลฟ์ด้วยกันแล้วครับ
โอ้
โบนัสไลฟ์เลยไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ
หันมาทางนี้ก็เจอคนนี้หันมาทางนี้ก็เจอคนนี้ อะไรกันเนาะ กาดมาสักสักสักอันแม่กาด
เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
เออกาดไลฟ์เปล่า
เอ
อ๋อกาด
ทวิตเต่อร์สิ
อสองทุ่มสักสองทุ่มสิบห้าเนาะ
กาดกาดมาไลฟ์แต่สิมาเอา
สวัสดีครับ
อ๋อถ่ายนะ
เรือผี Triple B ครับเรือ Triple B
ตลกอ่ะ
แล้วก็ไม่คุยอะไรนะไม่พูดอะไร
ไม่คุยอะไร
อ๋อขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
ก็แค่อยากไลฟ์แบบไม่มีอะไร
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผมจะมา
ก็ถ้าดูเครื่องนี้ก็จะเจอผมกับอันนี้นะครับแต่ถ้าดูเครื่องนี้ก็จะเจอ
ใช่ใช่ ผมก็อีกครึ่งหน้า
ก็จะเจอผมกับพี่โบนะครับ
คุณก็เอาหน้าเข้ามาดี คุณก็เอาหน้าเข้ามาดี
วันนี้ผมจะมาในคอมคอนเทนต์ที่ว่า
อ่าคุณเอาของผมไปไลฟ์ผมไลฟ์ของคุณ
เอออะ
ตาย
อ่า
ตาย
นี่มันคอนคอนเทนต์อะไรครับเนี่ยทุกคน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโบนัสธนเดชถึงสุขนะครับผมเป็นไงวันที่สิบสี่
ขอบคุณครับเนี่ยผมได้ของขวัญเลยผมมาใช้ของคุณเนี่ย ผมได้ของขวัญเลยนะเมื่อกี้
ในของขวัญ
หมีเนี่ยมีคนให้หมีมาหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยส่งน้องหมีคุณ นัตตาทาวิชาอะไรไม่รู้สักอย่าง
ไม่แต่ตอนตอนที่ผมไลฟ์หน้าตัวเองอ่ะได้นี่แล้วม้าหมุนนะ
ม้าหมุนอะไรคุณมั่ว
<laughs> สวัสดีครับทุกคนโอ้ก็
Wow, so cute, thank you.
จะมาขอบคุณนะครับที่ช่วยกันปั่นเทรนวันนี้นะครับ ที่ขึ้นไปอันดับสามเลยนะครับ ก็สุด ยอดมากๆนะครับผม
Hello hello from เวียดนาม สวัสดีครับ สลับกันซะงั้น <laughs> อ่ะ สลับคืนสลับคืน
นะ
เขาจะมาขอบคุณไง ผมจะไปแย่งเขาขอบคุณทำไมอะเนี่ยเขาให้หมีมาอีกอันนึงแล้วเนี่ย
อุ๊ย
ให้หมีเหรอ
ใช่
สิบสองมีนา ป้าย ยำเดสกา
เอามาต้องต้อง
เลิศว่า ต้องไปกินแล้วล่ะ ไปกันไหม
แกงเก่งด้วยผมไม่ได้แกง
แต่แบบกล้องกล้อง กล้องใน TikTok มันจะแบบมีความ
ไปเออแถวๆมาบนคลองเลยตรงไปชานก่อนที่จะไปเยาวราชครับ
ไม่หกสิบ เอฟ พี เอส อ่ะ อันนี้มันจะแบบ smooth กว่า
ไอจีมันสมมติเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆพัฒนา
อันนี้คุณใส่ฟิลเตอร์
ฉันกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนี่นา
ใช่ นี่ก็มี
กินข้าวยังกินแล้ว
แล้วเราเราไม่ได้ไปแล้วมั้งหน้ากองพี่พศน่ะ
ใส่ ปัดไงปัดเอา ของเราเลือกเอา How are you? I'm fine.
Hola
I'm great.
Princess Bar
ใช่
How are you?
ไอ้ฝ้าย
นุ่นบอกคนนุ่นบอกบอก
มีคนบอกว่าสงสารแบงค์จีนะครับ
แล้วเขาก็ไม่ลุกอะครับแบงค์เจีย
ผมก็นั่งก่อน ผมก็นั่งตรงนี้ก่อน
แบงค์เจอไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ยเขาถาม
พวกคุณสองคนอ่ะมาทำอะไรตรงนี้
Hi from Japan
ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วของฉันน่ะ
Hi
แบงค์แบงค์หรือแบงค์แบงค์บอกเขาดิแบงค์แบงค์หรือแบงค์แบงค์
ก็เป็น
แบงค์แบงค์
แบงค์แบงค์หรือแบงค์แบงค์
ก็ได้หมดแหละครับ
ก็ดูจาก TikTok คลิปล่าสุดผมนะครับก็น่าจะรู้ว่าเป็นแบงค์
แบงค์มองอะไรครับแบงค์
ว่า
บัดจุกอยู่หน้านะครับผม
พูดไปเรื่อย
ไอ้สวัสดีครับพี่พีชสวัสดีครับ
อยากพูดอะไรก็พูด
นี่ก็อวยตัวเองแล้วนี่ก็ด่าด่าเขา
อันนี้อันนี้ผมอวยตัวเองนะครับ ส่วนอันนู้นเขาด่าผมอยู่
โบแบงค์
คอมเมนต์คอมเมนต์ล่าสุดก็คอมเมนต์ล่าสุดก็มาว่าผมว่ารำคาญครับ ดูดูผมผมลงแบบปกติเลยเขามาว่าผมอะ
โบแบงค์นะครับโบแบงค์ เมื่อวันนี้วันนี้พี่พิธีกรใน อี เอฟ เอ็ม เขาถามว่าโบ
จินได้ปะเนี่ยจินได้ครับ
พี่พิธีกรเขาถามว่าโบแบงค์ได้ไหม
เดี๋ยวเข้าไปออฟฟิศมาเลย
แต่แบบไม่มีสาระเลย
วันนี้ วันนี้
อะไรนะครับ
วันนี้
เนี่ยวันเนี้ยคอนเทนต์
อ๋อ ก็
ขอบคุณ
ใช่
ดูผมดีกว่านะ
ใช่
มีสาระ
วันเนี้ยคอนเทนต์วันนี้ที่ผมไลฟ์เนี่ยจะมา
ขอบคุณแฟนดอมใช่ไหม
เราจะมา
วันนี้คุณคำสมิดาหรือยัง
วันเนี้ยวันเนี้ยผมจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันปั่นเทรนของพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่จนติดนะที่สามเหรอ
อี เอฟ เอ็ม อี เอฟ เอ็ม Fandom X Bank Bo นะครับผมติดอันดับสาม
ใช่ ครับ เขา อันดับสามเลยนะครับผมสวัสดีขอบคุณทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับที่เข้ามาดูอยู่นะครับผม
หนึ่งพันเลยเหรอ ว่าเวอร์วัง
หนึ่ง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 เลยเนี่ยเมื่อกี้
หนึ่งอะไรหนึ่งร้อยคนพูดไปหนึ่งพันเวอร์
อ๋อเหรอ แบงค์พลได้ป่ะเขาถามแบงค์พลได้ป่ะ
ไหนขอเข้าไปดูสิ
แบงค์พลได้ป่ะ
คนไหนอะคนไม่อยู่แล้วครับคุณ
เขาหมายถึงแบงค์ผมอ่ะก็ใช่ไง
บ้า
อ๋อไม่ได้พูดเล่น
บ้าอะไรอ่ะ <laughs> พี่พี่คิดว่าผมพูดเล่นนะครับทุกคน
งั้นเดี๋ยวผม
เปลี่ยนมาไลฟ์ด้วยกันเขาก็ต้องมาไลฟ์เครื่องผมเนี่ยครับ
เอองั้นไลฟ์เครื่องน้องแบงก์ก็ได้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ใช่แบตจะหมดไง
อ๋อแบตจะหมดมาดิแบตผมเต็มเลยเนี่ย
โบแบงกี้
<laughs> ดีครับดี
อ๋อ
ไม่รู้
ผมว่าผมว่า
เป็นโบ
ถามแม่ดิแม่คอปเตอร์ซื้อมาฝาก
เรือเรือนี้ก็ดี
แม่มีแต่คนชมว่าเสื้อสวย
อยู่กับใครบ้างตอนนี้อยู่กับแบงค์จีนะครับแล้วก็พี่โบนัสนะครับ
มีแต่คนชมว่าเสื้อสวย เคยโดนตบปะ
แบงค์โบ
งั้นเดี๋ยวไป ไลฟ์เครื่องน้องแบงค์ต่อนะครับทุกคน
you know แบงค์โบ no โบแบงค์
ปั่นแฮชแท็กโบแบงค์ด้วยนะครับ พูดภาษาสเปนเอ่อพูดไม่ได้
เออ
Spain Spanish
ครับ
Say something in English please. Yeah, I Hello everyone I love you.
I love you.
โอเคป่ะ <laughs> ก็คุณพูดมาผมก็พูดตาม
เดี๋ยวเราไปเจอต่อไปเจอกันต่อใน ไอ จี น้องแบงค์นะครับ
มาเลยครับทุกคนมาเลยครับ
เจอกันใน อาร์ โอ วี ครับ
เออไปเล่น อาร์ วี ดีกว่า วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะเออเอาโอเคเราจะปิดไลฟ์กันไปแบบว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่อ่า
ไม่สามารถแยกสองแอปได้นี่ตอนนี้ เดี๋ยวพี่ปนัสจะเข้ามาแจมเลยนะครับ
มา ไลฟ์ไม่ใช่ ที่มาปั่นเทรนทวิต
ไลฟ์ด้วยกันหน่อยนี่ไงเขาจะมาไลฟ์กับผมแล้ว
แล้วก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ
How are you today?
ก็ขอบคุณมากๆนะ ครับ
I'm good.
I'm fine, thank you, and you?
<laughs> I'm fine, thank you teacher. Okay.
โอ้ปวดหัวเลย
อูได้ของขวัญมาหมื่นกว่าเลยเหรอ
ทำบุญให้คนแก่คืออะไรอะทำบุญให้คนแก่ I love your hair right my hair Thank you.
ก็ต่างสอง
แหม
ชัวร์ไปแล้ว
แหม
เคสโทรศัพท์พี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ
อะไรนะทำไม
พี่โบเข้ากล้องหน่อย
เข้ายังไงอะไม่ไม่ถึง
เนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาไอ้นี่นะครับเขาแบบเล่นตัวอีกแล้วครับ เขาเล่นตัวแล้วเขาก็มาคอมเมนต์ในรูปผมว่ารำคาญเนี่ยครับทุกคนช่วยไปถล่มเขาหน่อยได้ไหม
ก็เขาใส่กางเกงขาสั้นไข่ปิ้นขนาดนั้นนะครับ
ไม่ ไม่เกี่ยว
อุ๊ย
แล้วมีแล้วคุณมาซูมอะไรตรงกางเกงผมฮะ
แรงมาก
คุณจะมาซูมกางเกงผมทำไม
นึกว่าลิง
ถ้าพี่แบงค์อ่านเม้นจะเข้ามอรังสิตเข้ามาทำไมเอ่ย
อ่ะหมายถึงว่าเรียนไง
อ๋อจะเข้ามาเรียนที่มอรังสิตใช่ไหมยินดีต้อนรับครับผมน้องๆใช่ตอนแรกคุณดูพันพันหนึ่งแต่คุณเข้ามาเพิ่มมาสองร้อย
โอ้คนดูพันสามเลยเหรอ ทำไมเยอะจัง อ๋อเพราะผมปิดไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่เอาพี่พี่เหยียบไปหน่อยเราจะนั่งเป็น
อ่ะโอ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ออก
อ๋อให้ผมหนีไปเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบงค์
เย็บ อะไร
มันต้องสบายแค่ไหนอ่ะ
วันนี้ก็เป็นไลฟ์ของเรานะครับ
โอ
แบงค์แบงค์โบนะฮะ
้ย โบ
ห่วงว่าซ่านห่วงก็ดิเขาบอกห่วงก็ดิห่วงก็บอกว่าห่วงไม่ต้องบอกว่ารำคาญเข้าใจปะ
ก็รำคาญจริง
มันเสียความรู้สึกเข้าใจปะ
ต้องขายของตลอดเลยแบบว่า
ผมจะซัดหน้าเขายังไงดีอะทุกคน <laughs> เฮ้ยผมรู้สึกหน้าคุณไม่เท่ากันนะ
เข้าไปดูดิเหมือนเธอเลยอ่ะฝ้าย
ขอซัดสักทีได้ปะขอซัดให้เข้าที่ได้ปะ มันจะบอกอะไรว่าคุณให้นะก็มีแต่แปรงสีฟันเท่านั้นแหละครับที่จะเอาเลือดปากผมออกได้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาพูดดิพูดดิพูดพูดดิ
อะไรไม่เอา
ทำไมคุณไม่กล้าพูดอ่ะ
ก็มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละครับที่เอาผมลงได้
เอาดิพูดดิ พูดดิ
ก็มีแต่ลิปเท่านั้นแหละครับที่เอาผมลงได้
เอาไปสีฟันคุณอ่ะ
ก็มีแต่แปรงสีฟันเท่านั้นแหละครับที่จะเอาเลือดปากผมออกได้
สักหมัดจะบอ
หน้าคุณไม่เท่ากันเหรอ ผมขอจัดให้มันเข้าที่
นะสื่อก็จะอ่านอะไรก็อยากดูทำไมพี่โบสวยจังเนี่ยเขาบอกแล้วเขาเป็นแบงค์โบไม่ใช่โบแบงค์
นี่นี่คือชุดวันที่สิบสี่นะ
สวัสดีค่ะ
ขอร้อง
พี่เอามาให้แฟนคลับดูดิ เออาร์จะให้ผมใส่ชุดนี้ครับทุกคน เออวันที่สิบสี่อย่าลืมไปเจอกันนะครับผมที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ
ผมว่าคนมาเยอะแน่นอน
เออคุณอย่าเพิ่งไป spoil คุณต้องชวนทุกคนมาก่อน
ไม่ผมชวนมาสิบชาติแล้วผมชวนมาทุกครั้งเลย
นี่ไงผมชวนมาทุกครั้งที่ไลน์เหมือนกันแต่ให้คุณชวนบ้างไง
ก็ฝากด้วยนะครับผมวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับไม่ได้ไปนะครับวันนั้นวันที่สิบสี่ สิบสี่เมษาก็ไม่ได้ไปเช่นกันนะครับ
นี่ไงเรียบร้อยคนไม่ไปดูก็โทษพี่อะ
สิบสี่มีนานี้นะครับผมมาเจอกันได้นะทำไมกล้องคุณมันซูมๆอ่ะ
ไม่ได้ซูม
แปลกๆว่ะ
คุณระวังไงไงคุณหันมาอย่างงี้ก็ไม่ซูม
สิบสี่มีนา สิบสี่มีนานี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ไปเจอกันเยอะๆนะครับที่ เอ็ม บี เค นะฮะก็ เราจะมีเพลงไปร้องกันทุกคนนะครับผมแล้วก็เต้นด้วย นะครับ
เอาคุณไม่เข้ากล้องเหรอครับ คุณยื่นหน้าเข้ามาได้เลยนะ โอลา อยากไปอยากไปอยากไปมาเลย I'm sorry I'm พี่ช่วยภาษาอังกฤษหน่อยเร็ว คนนี้เลยครับผมจบจากเมืองนอกพูดภาษาอังกฤษเลยพี่
ถ่ายรูปไปสิเนี่ยอันเนี้ยเอาไปลงจริงได้
พูดไปเรื่อย
ชวนคนมาชวนคนมาดูหน่อย
จบมกรุงเทพ
ถ่ายให้เขาหน่อยเร็วบูม
ฮะ
จะไทยแลนด์
ฮะ
ชวนเขา
อ่ะคุณพูดภาษาไทยเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอังกฤษให้
ก็อยากให้ทุกคนมาวันที่สิบสี่นี้นะครับผม
อ่าอยากให้ทุกคนมาวันที่สามสิบนี้นะครับทุกคน
ผมว่าพวกเราไปเรียนเพิ่มเติมภาษาอังกฤษกันดีกว่า
Let to see you นะครับผม
แค่นี้ยังเหนื่อยไม่พอหรอก สำหรับ
Hope to see you นะ
สงสารแบงค์จีแบงค์จีชวนคนมาวันที่สิบสี่หน่อยเร็วพี่
Hope to see you on
อะไรนะครับ ก็วันที่สิบสี่ก็มาเจอกับแบงค์โบแล้วก็จูกาดได้นะครับผม ก็มากันเยอะนะครับ
คุณไปไหมคุณไปไหมวันนั้น
คุณไปไหมคุณไปไหม
อะไรนะ ถ้าถ้าหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าคนถ้าอยากให้ผมไปกดหนึ่งครับ กดหนึ่งมาเดี๋ยวนี้
กดหนึ่งแล้ว enter ด้วยปะ
ใช่ enter ด้วยกดส่งมาด้วย ถ้าเกิดไม่อยากให้ผมไปก็กดสองนะครับ ถ้าเกิดอะไรเยอะกว่ากันก็ก็อาจจะอาจจะทำตามนั้นนะครับ
อืม
สรุปแบงค์โบหรือโบแบงค์
แบงค์โบ
โบแบง
ไม่มีนะครับใครโบแบงค์มามั่วนะครับ
อ่าไม่มีใครกดเลย
นี่ไงมาแล้วมันดีเลย
นี่ไงกดหนึ่งเห็นไหม
คอมเมนต์มันเยอะ
คอมเมนต์เยอะเหรอ
ใช่
นึกว่าอยากให้ผมไปผมไปทำอะไรผมไปนั่งดูเหรอ
นี่ไงหนึ่ง คุณก็มาให้กำลังใจนะ
อืมไปนั่งตบมืออยู่ข้างหน้าเวที
ตอนนี้ตอนนี้ให้กำลังใจผมก่อนได้ปะ
นี่ไงหนึ่ง
ไลฟ์จบแล้วเหรอ
ตอนนี้
หนึ่งทางนั้นเลย
ตอนนี้ให้กำลังใจผมก่อน
ให้กำลังใจทำไม
ให้กำลังใจผม
ให้ผมทำอะไร คุณจะให้ผมทำอะไรคุณแบงค์ เอาดิเอาดิ
ตัง
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
อุ้ยคนดูพี่โบพันสี่เลยเหรอพี่โบ
ได้มาใส่เลยเนาะ
พี่ดังมากเลยอ่ะ
อืม
ขอลายเซ็นพี่ไว้ก่อนได้ปะ
ดังปะ ได้ตรงไหนดี
ฮะพี่เซ็นตรงนี้เลย ตรงก้นกบผม
โอ้ย ออกไลฟ์เฉย
ให้กำลังใจผมยัง
อันนี้อะไรอ่ะ
ใจผมไปอ่ะ
ทำไมแบงค์เจียมเจียมมากแบงค์จีใช่ไหมครับผม
ให้กำลังใจผมดิ ให้กำลังใจผม
ไม่เอาไม่ ไอ้ไหนขอขอขอไอ้ต่างต่างมานี่หน่อย
ให้ผมให้กำลังใจคุณ เอามาดิ
ขอขอจับ ขอจับเนื้อผ้า
ขอจับให้มือจับเฉยอ่ะ
มีคนฝากมา
หนังบัง
เฮ้ยเนื้อ
ให้
เอ้ย
ผ้าดี
อ๋อ
เป็นเดี๋ยวพอดี
เออเนื้อผ้าดีอยู่
ได้อยู่
อ่ะไหนๆเราก็มาขายของให้หน่อย
โอเค
อ่ะ
นี่นี่นี่
นั่งตักพี่เลย
เฟอร์กี้ลิเชียสใช่ปะ
นี่ครับ
นี่นะครับ เฟอร์กี้ริเชียสเนื้อผ้าแบบดีดีมากทุกคน
เออเนื้อผ้าดี
โคตรดี
เปิดมาจากกล่องคือมีกลิ่นน้ำหอม
ไม่ไม่ผมฉีดเองอันนี้ผมฉีดเอง
ไม่ใช่
แท็กพี่เฟิร์
กล่องมีกลิ่นน้ำหอมจริง
อ๋อ
แท็กพี่เฟอร์กี้นะครับทุกคนแท็กพี่เฟอร์กี้นะครับ
ไม่ร้อนนะ นี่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 
จะร้อนได้ไงเปิดแอร์
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าจุดขายอ่ะ ผมว่าตรงเนี้ยด้านหลังเท่
อ๋อ นี่ไงจุดขายนี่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 ตรง
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
กี้กาข้างหลังนี่
นี่เห็นปะ
นี่
โคตรเท่ ฝากด้วยนะครับที่ร้านร้านพี่เฟอร์กี้นะครับผม
ใครสนใจสั่งซื้อเสื้อพี่เฟิร์ทักมาหาผมได้นะครับผม ทักมาที่ผมเลยนะ
แล้วก็ แล้วก็โอนตรง
แล้วก็โอนตรงมาให้ผมเลยนะฮะ
ได้ครับ เนื้อผ้าดีมากเลยแม่
สรุปพี่จะเอากำลังใจอ่ะ
กำลังใจ ถ้าอยากให้ผมไป
หกร้อยเก้าสิบ
ขอกำลังใจ
ผมต้องให้กำลังใจคุณ
พี่โบด้วย
แต่ผมชอบ packaging
พี่โบด้วย
พี่แบงค์จีจะให้ผมหอมแก้มเขาอะครับ
ใจมันดูแบบ
ถ้าถ้าจะให้ผมหอมแก้มพี่แบงค์กดหนึ่ง
มันดูใส่ใจมาก
ให้พี่โบหอมแก้มพี่แบงค์กดสอง
นี่นี่นี่เอาเอาของมาเลยเอาของมาเลย ตังตังตังเอาของมาเลยเอาเข้าไปเลย
โอเคโอเค
เข้าไปเลย
แบงค์
ไม่เริ่มจากปิดกล่องมาหน่อยให้ดูกล่องให้
he want
อ่ะทุกคนครับอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดู packaging นะครับนี่คือ packaging ที่ของพี่เฟอร์กี้นะครับ
นี่นะ
นี่อันนี้ของพี่บิ๊กอันอันนี้ฉีกทิ้งนะนี่ฉีกทิ้งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ
นี่ดูความใส่ใจของเขาดู packaging เขาดิสวยงามปะแล้วลองเปิดเข้ามา
packaging เราเปิดข้างใน
อ่าห่อกระดาษ
นี่ครับ
อ่า
พร้อมโปสการ์ดนะ แล้วก็มีเขียนข้อความจาก
จริงๆจะมีกลิ่นแบบหอมๆด้วยนะตอนเปิดมาใหม่
ไม่รู้ว่า
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าข้างในได้กลิ่นหรือเปล่า
เฮ้ยหอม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 
นี่ไง
แล้วแล้วแล้วผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือขอขออนุญาตนะฮะ
โจมาโลนโจมาโลน
นี่นี่นี่ เขาสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ทอง
ทองแท้ป่ะ
จะมีน้ำพริกหมูกระจกแม่ลำโพย
โอ้ยกินกินแล้วถ่ายดีนะจริงๆเนี่ย กินแล้วถ่ายดี
ผมน้ำพริก
สรุปสองใช่ไหมครับทุกคนจะเป็นสองนะ
ๆสองคืออะไรอ่ะ
สองคือให้พี่โบหอมแก้มพี่แบงค์
ใช่เหรอพูดไป
ใช่ผมพูดจริงๆถามพี่แบงค์ดิ
หรือทุกคนสามารถเอออุดหนุนน้ำพริกกระจกแม่ลำโชยได้นะครับ
ผมพูดจริงๆบอกว่าถ้าเกิดให้ ผมหอมแก้มพี่แบงค์ก็กดหนึ่งถ้าพี่หอม
แต่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วมั้งพี่
แบงค์กดสองคนกดสองกันเนี่ย
เจ๊งไปอ่ะ
เนี่ยมีข้อสามไหมแบงค์หอมโบ ไม่มีครับไม่มี
ใครอ่ะ
แบงค์ไหนก่อนไม่ใช่แบงค์ผม
แบงค์พี่ผมบอกผมเป็นคนตั้งกฎอยู่
เอาวีดีกว่า
ไม่ทำเลย
อ๋อทำไมเป็นหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ทำ
เขาไม่ยอมทำอ่ะทุกคนเขาไม่ทำตามกฎทั้งที่ทุกคนเลือกให้พี่โบนัสหอมแก้มพี่แบงค์แล้ว เดี๋ยว ไม่ถึงเมื่อกี้ไม่เห็นเลยคุณต้ายังไม่เห็นเลยคุณต้ายังไม่เห็นเลย
สองคนมาเลยดีกว่าสองคนมาเลยดีกว่า
สองคนเลยเหรอ่ะ
สองคนเลยดีกว่า
คุณชอบเหรอคุณชอบแบบนี้อ่ะ
คุณอ่ะชงมาอย่างนี้คุณอยากทำใช่ไหมล่ะ
เนี่ยสองเห็นไหมทั้งหนึ่งทั้งสองไม่ได้คุณต้องเลือกคนเดียวสอง
ก็อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะ
นี่คุณพูดดิ เขาไม่ได้ยินเร็ว
เขาได้ยิน